พี่ๆสวัสดีครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับวันนี้มาแกะกล่องพัสดุที่ส่งมาจากพี่ๆทางบ้านนะครับใช้บริการของ EMS นะครับส่งมาชื่อผมพงกรนะครับนะ 0924191588 ชัดเจนนะครับมาจากขอสงวนชื่อผู้ส่งเลยนะครับ ถนนเอกชัยแขวงทับเขตบางบอนกรุงเทพนี่เองครับนะฮะส่งมาชื่อผมนะเดี๋ยวแกะเลยครับนะถ้าเป็นพระแท้ก็จะเปิดให้เช่าบูชาเลยนะจ๊ะนะคะพี่ๆนะครับเดี๋ยวผมขอผมสแกนก่อนนะ <laughs> ถ้าเป็นพระแท้นะขอให้แท้ครับทุกวันนี้นะพระเก๊เยอะครับนะขอให้แท้อย่างเดียวก่อนนะสบายใจกว่าพระ ที่ไม่แท้ครับมันจะเล่นแล้วเหนื่อยครับเล่นแล้วเหนื่อยเล่นแล้วลำบากเล่นแล้วยากครับนะครับพูดไม่เต็มปากครับเวลาเราจะไปเล่นกับเพื่อนกับฝูงนะคุยกับเขาลำบากครับ นะพระไม่แท้นี่พูดยากนะครับต้องเล่นของแท้ไว้ก่อน นะครับ โอเคหนึ่งห่อครับชัดเจนมานะครับ ข้างในหมดแล้วครับมีห่ออีกชั้นหนึ่ง <laughs> นะแพ็คดีครับนะขอบคุณครับพี่นะครับ สองกล่องด้วยกันนะ กับอีก2ห่อ2กล่องกับอีก2ห่อครับ ว้าว ว้าว อุ้ยสวยมากครับ นะครับสวยมากครับ โอ้ สวยมากครับนะเนื้อนวะโลหะ นี่เนื้อทองฝาบาทครับ นะกิ๊บกิ๊บเลยกิ๊บกิ๊บเลย เดี๋ยวมาชมกันครับ อ้าวมีเฮงแสนเฮงมาด้วยครับ มีเฮงแสนเฮงมาด้วย อีก2กล่องนี้ กิ๊บมากเดี๋ยวขอกระดาษออกก่อนเลย นี่ครับกิ๊บกิ๊บเลยจ้ะ มาชมกันครับองค์แรกนี่ครับ องค์นี้คือเนื้อนวะโลหะนะครับพี่ๆนี่ครับ นี่ครับเนื้อนวะโลหะหายากมากนะครับนะเนื้อนวะโลหะครับ รุ่นหอสมุดครับ รุ่นหอสมุดนะครับองค์พระเทพมาเป็นประธานในการจัดสร้างครับต่อโค้ด run number 1109ครับ เนื้อนวะสวยมากพี่ๆจ๋านะฮะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปี 2538 แล้วสร้างน้อยมากดูครับเม็ดตาติดชัดเลยต่อโค้ด 1109 ครับ นะฮะหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2538 นะครับนะพระสังกัจจายสวยมากครับ นะฮะ สร้างปี 38 เนื้อนวโลหะครับ นะฮะพญาเต่าเรือนเป็นตัวแทนของโชคลาภเมตตาค้าขายดีครับพระสังกัจจายเป็นตัวแทนของความสุขและความอุดมสมบูรณ์จากพี่ๆนี่คือพระเครื่องพญาเต่าเรือนที่หลวงปู่หลิวตั้งใจปลุกเสกมากครับรุ่นนี้เป็นเกียรติประวัติของหลวงปู่หลิวนะครับที่จัดสร้างและนะครับนำเงินไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบราณสถานโบราณวัตถุนะครับต่างๆนะนำเงินที่นะคนทำบุญนะครับไปบูรณะพระราชวังครับนะสนามจันทร์นะครับในปีพ.ศ. 2538 ครับนะฮะสวยมากครับสวยมาก นานๆจะเจอสักองค์ครับอีกองค์นี่ครับกิ๊บกิ๊บเลยจ้ะพี่จ๋านะองค์นี้นะครับชื่อว่าพญาเต่าเรือนรุ่นพุทธซ้อนครับดูครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยนะครับพระพุทธก็สวยครับตอกโค้ดคมๆลึกๆนะพญาเต่าเรือนรุ่นพุทธซ้อนครับพระพุทธคอยปกปักรักษาผู้ที่บูชานะครับ พระสังกัจจายท่านเป็นตัวแทนของความสุขและความอุดมสมบูรณ์ครับพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิว นำพาไปค้าขายมีกำไรเห็นไหมครับพญาเต่าเรือนคาบกำไรครับ นะครับ นะเนื้อทองฝาบาทสร้างปี 35 สวยสมบูรณ์มากๆจากพี่ๆพร้อมกับเลี่ยมกรอบเก็บผิวไว้อย่างดีครับสวยมาก นะ สวยๆแบบนี้นะผมปล่อยไปสูงสุดนะครับก็ 4,500 4,800 ครับใครพบเจอคลิปนี้นะผมแบ่งเลยครับผมแบ่งเลยครับพี่ๆนะครับ 3,200 บาทเท่านั้นนะ จัดไปนะครับนะพุทธซ้อนปี 35 ครับ นะองค์นี้ครับเนี่ยพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ครับจัดสร้างและปลุกเสกนะครับปีเดียวกันกับนี่ครับรุ่นนี้เลยนี่ครับ หล่อโบราณเช่นเดียวกันแต่องค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังจะมีแสงยิบยับยิบยับเกล็ดระฆังนะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะครับหล่อโบราณนะแล้วก็ต่อโค้ดละ number ครับ นะ พระนอนกล่องสวยมากเดี๋ยวนะผมขออนุญาตแกะออกจากกล่องจะแกะยากหน่อยครับพระนอนกล่อง โอ้โห อ๋อ นี่ครับกล่องเดิมๆครับมาพร้อมกล่องด้วยครับรุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ปีพ.ศ. 2538จากพี่ๆดูสิครับจมูกโด่งนิ้วครบครับ เนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังครับ เนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังครับ นะครับนี่ครับด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคแล้วก็ตอกโค้ดคมๆนี่ครับ ปลายนิ้วผมเนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ครับตอกโค้ดคมๆครับ ดูครับเล็บครบขาครบหางครบครับ นะเกล็ดระฆังแสงสะท้อนยิบยับยิบยับเนี่ยครับนี่คือเกล็ดระฆังครับ นะฮะสร้างในปี 2538จากพี่ๆแล้วสวยมากครับนะพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ผมปล่อยไปสูงสุด 4,500 ถึง 5,000 ครับจมูกโด่งมากพี่ๆดูสินะนิ้วครบเลยใครพบเจอคลิปนี้ครับผมแบ่งเลยครับพร้อมกล่องนี้ครับ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องพระนอนกล่องนี้ครับเพียง 3,500 บาทเท่านั้นครับทักก่อนให้ก่อนนะจ๊ะนะครับต่อไปองค์สุดท้ายครับ ใครอยากเฮงครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นเฮงแสนเฮงหรือหน้ากล่องจะเขียนว่ารุ่นเฮงกับเฮงนะครับในกล่องคือพญาเต่าเรือนรุ่นเฮงแสนเฮงนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาตั้งใจนะตั้งใจครับนะครับ นะฮะตั้งใจทำกล่องให้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับอยากให้คนที่บูชานะครับมีแต่เฮงกับเฮงโอ้โหแล้วองค์นี้สวยมากครับนิยมด้วยครับนะฮะตอกโค้ดครับดูเนี่ยความสวยนะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ จมูกโด่งครับนิ้วครบสวยตอกโค้ดคมชัดลึกครับ นี่คือเนื้อทองแดงครับนะพญาเต่าเรือนรุ่นเฮงแสนเฮงพิมพ์เจ้าทรัพย์ครับเจ้าทรัพย์ใบหน้าอ้วนกลมนะฮะใหญ่นะครับนี่คือพิมพ์เจ้าทรัพย์ตอกโค้ดก้าวหน้าครับนี่เขาเรียกว่าโค้ดตอกด้านหน้าหรือโค้ดก้าวหน้าครับนะนิยมตอกโค้ดนิยมนะครับด้านหลังนี่ครับยันมหาลาภนะครับมีคำว่าเฮงแสนเฮงนี่คือรุ่นของเขาครับหลวงพ่อหลิวปันโกหรือหลวงปู่หลิวปันโกสร้างปี 2539 ครับเนื้อทองแดงตอกโค้ดนิยมจ้ะ และก็สวยมากครับ นะตอกโค้ดสวยๆนิยมนิยมแบบนี้ผมปล่อยไปสูงสุด 8,000 กว่าบาทครับผมบอกเลยครับนับวันยิ่งหาพระสวยแบบนี้ได้ยากมากนะแต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ครับผมปล่อยไม่ถึง 7,000 ครับผมบอกเลยว่าปล่อยไม่ถึง 7,000 ครับเฮงแสนเฮงพิมพ์เจ้าทรัพย์นะฮะตอกโค้ดก้าวหน้านิยมครับพร้อมกล่องเดิมๆจ้ะนะฮะ พร้อมกล่องเดิมๆครับนิยมสวยสมบูรณ์มากนะพระเครื่องพญาเต่าเรือนทุกองค์นะครับเปิดให้เช่าบูชาพร้อมกับการันตีพระแท้ให้พี่ๆตลอดชีพเสมอครับโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับ 0924191588 นะฮะอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง YouTube นะสี่เหลี่ยมใช่ไหมจะมีช่อง YouTube สี่เหลี่ยมที่เราดูกันนี่ครับดูผมเนี่ยนะในช่องเนี้ยช่องของผมเนี่ยครับสี่เหลี่ยมเนี้ยจะมีคำว่าติดตามใต้ช่องขวามือสีแดงๆครับจิ้มไปเลยครับคำว่าติดตามหรือ Subscribe นะครับจิ้มไปเลยครับพี่ๆจะไม่ได้พลาดนะครับจะไม่พลาดพระเครื่องที่นะ อีกหลายท่านจากทางบ้านส่งมานะครับส่งมาให้เช่าบูชาส่งมาให้ท่านได้เช่าต่อส่งมาแบ่งให้ทุกท่านได้เช่าบูชากันต่อครับแบ่งพุทธคุณนะครับ ของหลวงปู่หลิวให้ทุกคนได้เช่าบูชากันต่อนะครับพระเครื่องทุกองค์ที่ผมเปิดแล้วนะผมสแกนแล้วนี่คือผมสแกนครับไม่ต้องห่วงครับผมไม่ทำให้ชื่อเสียงของโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องคือตัวผมเองเนี่ยเสียหายแน่นอนครับ นะครับวันนี้นะครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องสวัสดีครับ